สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่เกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom วันนี้เราจะมาบอกวิธีการปั๊มของครับ วิธีนี้ได้ไวมากๆครับ เป็นวิธีที่ใช้ได้เฉพาะ 1.1.2 นะครับ คือเราต้องทำ quest เปิดประตูข้างหน้าก่อนนะครับ ให้ไปที่เวสเนคูน่าสกายตรงนี้นะครับ ที่เป็นเมฆมืดๆนะครับ warp จากจุดนี้นะครับ ให้เราเซตจุดที่จะไปตรงนี้ก่อนนะครับ เอาไว้ใช้ warp นะครับ มาถึงแล้วให้เราเปิดชายเลยนะครับ จะได้เอาไว้ warp ตอนรอบหน้านะครับ โอเคครับ แล้วเราก็จะเซตไว้ตรงนี้ เราใช้เครื่องบินบินไปนะครับ โอเคครับ บินมาตามผมได้เลยนะครับ พอเริ่มเข้าไปในเมฆแล้วมันจะเริ่มมืดมองอะไรไม่เห็นนะครับ ให้ทุกคนถอดของที่ล่อสายฟ้าด้วยนะครับ เมื่อถึงแล้วอยากให้เพื่อนๆกด save กันนะครับ เผื่อหลงกันนะครับ ต้องร่อนลงมาเรื่อยๆนะครับก็ช้าๆจนกว่าจะเจอ Dragon Head Island นะครับ เมื่อเจอแล้วก็ให้ร่อนมาตามพิกัดผมเลยนะครับ จากนั้นหันหลังมาก็มาฟันกิ่งไม้นะครับ การทำประตูต้องใช้หัวใจ10ดวงนะครับ เตรียมกันมาด้วยนะครับ จากนั้นไปหยิบหน้ากาก แล้วจะเกิด cutscene ขึ้น ฉากนี้ก็ไปดูกันเองนะครับ แล้วก็ให้บินไปตรงที่ลำแสงมันส่องไปนะครับ มันก็คือหน้าประตูที่เราจะไปปั๊มของกันนั่นเองโอเคครับ สุดท้ายนี้ก็จะเอาหน้ากากไปไว้ตรงนี้นะครับ แล้วจะเกิด cutscene ขึ้น ฉากนี้ก็ไปดูกันเองนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่หน้าประตูเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กระโดดร่อนลงมานะครับ ร่อนมาพิกัด 1021 ก็ได้แล้วนะครับ หยิบธนูที่ยิงได้5นัดออกมานะครับ เพื่อในการปั๊มจะได้คุ้มที่สุดนะครับ สามารถปั๊มอะไรก็ได้ครับ ที่ฟิวกับธนูได้นะครับ ระวังอย่ายิงโดนที่เดิมนะครับ ไม่งั้นของจะแตกได้นะครับ ไว้ปั๊มแบตก็ได้นะครับ จะได้ไวๆด้วย ไวกว่าวิธีเก่าอีกเนาะ ถ้าใครชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย